ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้พบกับผมทิดบ้วนบางประมา หนุ่มเลือน้อยหน้ามนคนเสียงเนอ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยปัญหาของแฟนๆรายการ ที่หลั่งไหลกันมาเยอะแยะเหลือเกินนะครับเอาเร่งทยอยใช้หนี้เพราะว่า ปลายปีแล้ว นะครับวันนี้เป็นคำถามจากคุณวินัยครับ คุณวินัยส่งภาพมาให้ผมดูนะครับ ก็ มี เป็นภาพต้นทุเรียน นะเขียนบอกว่า อาจารย์ครับ ต้นทุเรียนผมปลูกมา หนึ่งถึงสอง ปี และมีสภาพตามรูปภาพ จะแก้ไขอย่างไรครับ นะไม่โต หนึ่งถึงสอง ปีไม่โต นะฮะเอผมดูจาก รูป ที่ติดมากับลายนี่ ดูเหมือนท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์ ใหญ่โตพอสมควรนะเนี่ย เพราะว่าดูแล้วมีสายสะพายด้วย เออนะฮะอ้าวก็ยินดีนะครับ ทีนี้ผมดูตามภาพ ที่เห็นในรูปเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่า ทุเรียนต้นนี้ อยู่ในบ่ออยู่ในวงซีเมนต์ นะฮะ ในรองซีเมนต์นี่ น่าจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักหนึ่งเมตร แล้วก็ไอ้ตรงพื้นน่ะ ผมเห็นเป็น อิฐแผ่น ปูพื้นอยู่ ผมก็เลยต้องย้อน ถามไปที่คุณวินัยว่า คุณวินัย เอารองซีเมนต์นี้ มาวาง ไว้บนพื้นที่คุณปู และเอาดินใส่ในรอง แล้วก็ปลูกหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็แปลว่า ทุเรียนนี้ก็จะเป็นทุเรียนบอนไซ นะฮะมันจะไม่ใหญ่ไม่โตไปถึงไหน แต่ถ้าบอกว่า เอ่อถ้าคุณวินัยบอกว่า ไอ้พื้นล่างเนี่ย ไอ้ตรงที่เอา รองซีเมนต์ มาวางเนี่ยนะ ได้เอาดิน ได้เอา พื้นอิฐพื้นอิฐแผ่นที่ปูเนี่ยออกเรียบร้อยแล้ว นะครับ และ รากสามารถที่จะทะลุ นะจากรองซีเมนต์ที่ยก เพื่อเหมือนเป็นเหมือนเป็นกรอบใส่ดินไม่ให้ดินเลอะเนี่ยนะแล้วก็รากสามารถที่จะทะลุทะลวง ไปได้ ถ้าอย่างนั้นก็ มีโอกาสทำให้ โตได้ นะฮะ อ่ะอันไปดูประเด็นแรกซะก่อน ถ้าเป็นอย่างประเด็นแรกผมก็ต้องบอกกับแฟนรายการว่า เวลาเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ เราคงต้องดูว่า เราปลูกเพื่ออะไร อย่างนี้เป็นต้นทุเรียน อยู่ในบ้านแน่นอน นะฮะ ปลูกทุเรียนในบ้าน แล้วก็มีรองซีเมนต์วางอยู่กับบนพื้นปูน อย่างนี้ไม่โต ได้ชื่นชมว่า บ้านเราก็มีต้นทุเรียน แต่ว่าโอกาสที่มันจะออกลูกออกผลมันยากเพราะรากมันไม่รู้จะไปไหน นี่อันนี้ก็ต้องต้องย้ำมันเหมือนเราปลูกต้นไม้ในถาดบอนไซอะครับ คล้ายๆแบบนั้น แต่ถ้าคุณวินัยบอกไม่ใช่ข้างล่างเป็นพื้นดิน แต่ที่ถ่ายภาพมามุมเนี่ยไปเห็นพื้นอิฐนะก็ก็ว่ากันไปถ้าข้างล่างเป็นพื้นดิน ก็ต้องถามว่าไอ้ตอนเริ่มลงมือปลูก ก่อนเอารองซีเมนต์ไปวางนะ ดินตรงนั้นนะ มันได้รับการฟื้นฟู โดยการที่ขุด นะฮะแล้วก็ได้เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ไปผสมคลุกเคล้า กับดินตรงนั้นหรือเปล่า แล้วจึงเอารองซีเมนต์เนี่ยมาวาง เพื่อให้เป็นกรอบและเอาดินเนี่ยใส่เพิ่ม พอเพิ่มแล้ว นะซึ่งการใส่เพิ่มนี่ก็คือเราก็ผสมดินนะ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก แล้วก็ใส่วัสดุอุ้มน้ำแต่ว่าไม่แฉะนะ อ่าแล้วก็ ใส่ให้เต็มปากกระถาง เพราะนานไปมันจะยุบ นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าการเตรียมดินผ่าน คราวนี้ก็ไปดูต่อไปว่า ต้นทุเรียนที่เอามาปลูก ตอนที่เอามาปลูกเนี่ย พันธุ์ทุเรียนที่อยู่ในถุงนั้นนะ มันเป็นพันธุ์ทุเรียนที่ ราก กำลังเจริญเติบโต กำลังเดินทะลุถุงพอดี หรือรากมันขด ม้วน เดินอยู่ก้นถุงเนี่ย รอบสองรอบแล้ว แล้วเวลาปลูกถ้าคุณวินัยถอดถุงออก แหวกแล้วก็เอาต้นปลูกเลยอย่างนี้ครับ จะไม่ค่อยโต นะครับมันจะไม่ค่อยโตไปถึงไหน แล้วหลักอันนี้ มันใช้ได้ ทั้งทุเรียน แล้วก็ไม้ผลชนิดอื่นๆทุกชนิดเพราะปกติการเตรียมต้นพันธุ์ไม้ผลเนี่ย เขาจึงต้องสั่งทำ พอสั่งมาแล้วเขาตอนเขาทาบ เรียบร้อยใส่ใน ในภาชนะเรียบร้อยเนี่ยพอรากเริ่มเดินทะลุเข่งทะลุถุง ต้องลงปลูกเลยครับถึงจะเจริญเติบโตดีแต่นี่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ จากใบนะ จากใบทุเรียนนะ ต้องเรียนคุณวินัยว่า มันงามนะ ดูจากอะไรฮะ ใบเขียว นะฮะมันงามนะครับ เพราะฉะนั้นคุณวินัยลองทำแบบนี้นะ เอาปุ๋ย นะครับ เอาสูตร ยี่สิบ สิบ สิบ นะครับ ใส่ลงไป หรือจะเป็นสูตรเสมอ ใส่ลงไป แล้วคอยปกป้อง ทุเรียนของคุณ ระยะนี้ หน้าแล้ง มันจะมีแมลงพวก ไม่ใช่แมลงอะพวกไรศัตรูพืช อย่างไรแดง ถ้าไรแดงลงไม่ว่าจะทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่ ใบจะร่วงเลยครับ นะใบจะร่วงเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหา กำมะถันผงคูมูลัสหรือจะเป็นสารกำจัดไรอย่างเช่นโทเทม นะฮะ เอามาฉีดพ่น ป้องกันไว้ นะฮะแล้วก็ ให้ระวังพวกเพลี้ยไฟ ถ้ามีเพลี้ยไฟมาดูดกินยอดอ่อนก็เอาไดคาโซนยี่สิบป้องกันไว้ ทีนี้เนื่องจากว่าน้ำมันอยู่ในรองซีเมนต์เนี่ย ผมไม่รู้ระบบระบายน้ำดีแค่ไหน คุณวินัยต้องระมัดระวังการให้น้ำ อย่าให้เผื่ออย่าให้เยอะ นะครับอย่าแฉะ แต่ว่าแค่มีความชุ่มชื้น และถ้ากลัวโรค รากเน่าโคนเน่า ก็อาจจะไปขอเชื้อ ซูเปอร์พอดอสาม ของกรมพัฒนาที่ดิน นะฮะแล้วก็เอามา ขยายเชื้อแล้วก็คลุกเคล้าเอามาใส่ เพราะในพอดอสามมันมีเชื้อไตรโคเดอร์มา กับแบซิลัสซับทิลิส นะฮะแต่ต้องมั่นใจว่าเชื้อที่ได้มาเนี่ย มันมีชีวิตวิธีที่ดูว่ามันมีชีวิตก็คือว่าเมื่อเราเอามาคลุกเคล้ากับวัสดุอย่างปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะฮะอย่างปุ๋ยหมักเนี่ย เราจะเห็นการเจริญเติบโตของเส้นใย อย่างนั้น ก็แปลว่ามันก็จะคุ้มครอง ป้องกันได้ นะครับแต่ว่าถ้า ไม่ได้ใช้ ชีวพันธุ์ นะฮะถ้ากลัวเรื่องโรครากเน่าโคนเน่า ก็ต้องไปหาอะโครแบต มาคอยลาดรถบริเวณโคนต้นไว้ นะครับแล้วคุณวินัยติดตามนะครับว่าทำได้อย่างที่ผมบอกแล้วทุเรียนมันเจริญเติบโตขึ้นไหมวิธีการ ประเมินการเจริญเติบโตก็คือหนึ่งดูความสูงสองดูการแตกกิ่งก้านสาขาและสามขอให้ใบทุเรียนเนี่ยสีสันได้แบบที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยถือว่าทุเรียน จัดอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ขอบพระคุณคุณวินัยครับท่านผู้ฟังต้องการจะถามปัญหามานะครับ สำหรับคนที่ต้องการเขียนยาวๆอธิบายให้ละเอียด ก็เขียนจดหมาย ส่งทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสอง กำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสาม หนึ่งสี่ศูนย์ หรือถ้าส่งทางไลน์นะครับก็ ไอ ดี ไลน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายว่ามีรายการของเราอยู่ที่นี่ตรงนี้ขอบพระคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร